สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้คุณพ่อจะพาสาวๆไปอาบน้ำนะคะ ก็ไปตัดหญ้ากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้ามืดเลย ก็ได้หญ้ามาซาเล้งหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวคุณพ่อพาสาวๆไปอาบน้ำขัดฉีสวีวันก่อนนะคะ <laughs> หลังจากไม่ค่อยมีเวลาได้อาบเท่าไหร่นะคะ ก็มีแต่อาบให้ธรรมดาเฉยๆไม่ได้ขัดเนื้อขัดตัว ก็ได้ยามาซาเล้งหนึ่งนะคะ ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ กำลังพาสาวๆไปแล้วไปอาบน้ำกันนะคะ ไปอาบน้ำกันเถอะ <laughs> ไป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 เดี๋ยวเราไปดู ตามสาวๆไปนะคะ ตุ้ยตายตุ้ยตายไปตามกันแล้ว <laughs> ไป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  โอ้ยจักดีใจอีหยังบุเนาะแม่นบ่ ดูสายตาคุณยายนะคะ <laughs> มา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 
ไปบ่เอาไปดอกยางรถ
เออ มาเร็ว บ่ไปดอกยางอัน ก็คุณพ่อพอมีเวลาอยู่นะคะ ก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> เออไม่ใช่30 นาที <laughs> แล้ว30 นาทีนะคะ คุณพ่อต้องเร่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเวลาไปทำงานนะคะ เพราะควาน
ครึ่งชั่วโมงน่ะล่ะ
เออ <laughs> ไปย้ายไป ตุยใต้ตุยใต้ เดี๋ยวไปดูที่อาบน้ำกันนะคะ มาถึงที่อาบน้ำแล้วนะคะ ที่เก่านะคะ <laughs> ที่เก่าที่เดิมนะคะ ตรงนี้เขามีปั๊มนะคะ น้ำตรงข้างกรงกวางนะคะ ก็จะมีปั๊มดูดน้ำนะคะ แต่ที่ตรงที่เราอยู่จะไม่มีปั๊มนะคะ น้ำตรงนี้ก็เลยไหลแรงนะคะ ก็คุณพ่อพอมีเวลานะคะ แต่ต้องเร่งรีบในการอาบในการถู <laughs> ไม่ได้ขัดเนื้อขัดตัวกันนานแล้วนะคะ
นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง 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 นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง เดี๋ยวลง
อาบน้ำให้สาวๆสดชื่นแต่เช้านะคะ ดีใจ <laughs> รับรู้ได้เลยค่ะว่าเขาดีใจเขาจะคำรามนะคะ มีแห้งบอ มีแห้ง มีแห้งบอน่ะแต่ย่ามีแห้งบออู้อยากเล่นน้ำสัตว์ตัวนั้น <laughs> อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ <laughs> เดี๋ยวมือแรง มือใดย้ำแรงค่อยหาเวลาเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างวันไหนมีเวลานะคะ ช่วงเย็นๆถ้าคุณพ่อกลับไม่ค่ำนะคะ ก็จะมาพาสาวๆมาอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวอีกนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเร่งรีบ <laughs> เดี๋ยวให้สองสาวนอนให้ อาบนะคะ นอนให้อาบ นอนลงให้ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ วันนี้คุณพ่อก็เร่งรีบ ถอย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  ซ้ายเอามา ซ้ายเอามาคิ้วหนึ่งกับสิเมดเหรอ นาตยาดีใจนะคะ ดีใจมาก <laughs> ก็เป็นวิธีเลี้ยงช้างนะคะ ของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ <laughs> ก็ ถ้ามาตรงนี้นะคะ คุณแม่กับน้องกวางไม่สามารถพามาได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ สาวๆอาจจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ ก็จะฟังแต่อยู่ที่กับที่นะคะ <laughs> ก็พอดูแลแทนคุณพ่อควานได้ เป็นบางอย่างนะคะ แต่ถ้าปล่อยเขานะคะ ปล่อยเขาหรือว่ายังไงบางทีเขาอาจจะไม่ฟังเรานะคะ ก็ดูแลเขาปล่อยได้ระยะใกล้ๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นระยะไกลนะคะ ระยะไกลห่างจากที่ อยู่เขาอาจจะไม่ค่อยฟังเรานะคะ ดีใจอะไรนักหนาคะคุณนาย ฮะ จ้า อาหารหลังหันหลัง
เอา
ถูหลังให้หน่อยพ่อ ถูหลังให้แม่ จักรจี้ <laughs> อ๋อแมวมาแมวมาโอ้ตกใจไม่ใช่แมวตัวเองก็ตกใจนะคะ นู่นนะคะแมว แมวป่านะคะแมวป่า ไหนอะแมว โอ้ตกใจ ตกใจแมวป่านะคะ <laughs> โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> เดี๋ยวไปทานน้ำที่บ้านก็ได้เดี๋ยวแม่เอาไปทานเองสายแล้ว ไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าดีใจคำรามได้อาบน้ำนะคะ <laughs> รวมๆกันบอกพ่อ แล้วพ่อ รวมๆกันทั้งตกใจทั้งดีใจกันวะนี่ <laughs> แสงจะเข้ามานิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็นปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำถ้า เราเปิดก๊อกน้ำมันก็จะดูดนะคะแต่ที่ตรงที่เราอยู่มันจะไม่มีปั๊มนะคะก็จะเป็นก๊อกธรรมดามันก็เลยไม่ค่อยแรง เวลาอาบน้ำอะไรให้เราก็ต้องมาตรงนี้นะคะ อ่ะพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะโอ้ยสิดีใหญ่ยังกระดากระเดียดแท้เนาะ ฮะ ดีใจกระดอกกระเดียดแท้เนาะ ไม่รู้ดีใจหรือตกใจนะคะสงสัยดีใจมากกว่าที่ได้อาบน้ำสดชื่นแต่เช้า <laughs> สองสาว สดชื่นนะคะ คุณอันนั้นก็โอ้ย <laughs> จากอีหยังบุญเนาะ บุญอ่ะเอ้ยนอความสุขนาตยา <laughs> ก็ อาบน้ำใกล้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่นกันทั้งสองเชือกแล้วทั้งสองสาวแล้วนะคะ คุณพ่อลงมาอาบตรงข้างล่างให้แม่วาสนาหน่อยค่ะ สาวๆก็โอ้ยเอาไปยังหลายแท้พอแล้ว <laughs> อาบน้ำสดชื่นกันเลย นาตยาได้อาบน้ำแล้วก็อยากจะกลับบ้านเลยนะคะ <laughs> ได้ยางรถไปอีกบ่ บ่ต้องเอาไปเด้อ บ่ต้องเอาไปเด้อยางรถนั่น จักดีใจอีหยัง อาบน้ำสดชื่นนะคะ ได้ขัดเนื้อขัดตัว เย็นสบายแต่เช้าเลยนะคะ ก็ช่วงหลังๆคุณพ่องานเยอะนะคะ <laughs> งานขนปูนงานส่งของ เยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลากว่าจะกลับมาก็มืดนะคะ ก็5 โมงกว่าๆแล้วนะคะ กว่าคุณพ่อจะกลับมาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพาสาวๆมาอาบน้ำก็วันนี้ก็เราก็ตื่นไปแต่เช้านะคะ เช้ามืดเลยไปเอาหญ้านะคะ คุณพ่อก็รีบมาอาบน้ำให้สาวๆนะคะ เพื่อให้สาวๆได้สดชื่นนะคะ ก็คุณแม่กับน้องกวางกับ ลูกสาวอีกคนก็ไม่สามารถที่จะพามาได้นะคะ เพราะว่า สองสาวเขาอาจจะไม่ฟังบางทีก็ฟังบางทีก็ไม่ฟังนะคะ ก็เป็นความสุขของสองสาวของเรานะคะ ก็เป็นวิถีการเลี้ยงช้างของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ในแต่ละวันนะคะ ตายแล้วมั้งพ่อ
ครับ
ไปไปไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของเรานะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไงลูก
ด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ